เปิดไม่ได้นะครับ สวิตช์น่าจะเสียนะครับผมเลยมาทำการเช็คดูนะครับ สวิตช์ตัวนี้เสียจริงๆนะครับ
တော့တယ် ပြန်ရ
ก็คือว่าสวิตช์ตัวที่เป็นตัวล็อกด้านในเนี่ยครับมันแตกนะครับ นี่นะครับ แตกนะครับ
တော့ လည်း ဝဲစား မရ
เป็นพลาสติกนะครับด้านใน แล้วก็ส่วนตัวล็อกตรงนี้นะครับเขาล็อกไม่อยู่นะครับ เขาก็เลยปิดเปิดไม่ได้นะครับ ผมเลยทำการเปลี่ยนสวิตช์ใหม่นะครับ ซึ่งสวิตช์ของเดิมมันเป็นพลาสติกนะครับ ถ้าเราจะเลือกซื้อนะครับ นี่นะครับ สวิตช์ใหม่นะครับ เปลี่ยนใส่เข้าไปแล้ว วิธีใส่ก็วิธีเปลี่ยนก็จะมีน็อตด้านข้างนี่นะครับ หมุนน็อตด้านข้างนี่1ตัวนะครับ จะมีน็อตอยู่ตรงนี้ด้านข้างเนาะ
တို့
แล้วก็วิธีเลือกซื้อสวิตช์นะครับ ให้ซื้อสวิตช์แบบนี้นะครับ ถ้าเราจะเอาแบบระยะยาวนะครับ ระยะสักประมาณสัก10 ปี 20 ปีนะครับ ให้ซื้อแบบนี้นะครับ สวิตช์ด้านในนะครับ จะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นสวิตช์แบบนี้นะครับ จะไม่ดีนะครับ เพราะว่าพวกนี้เราปิดเปิดบ่อยนะครับ มันก็จะพังง่าย เพราะว่าเป็นพลาสติกนะครับ ส่วนตัวนี้เขาจะเป็นรางเหล็กนะครับ เป็นรางเหล็กนะครับ นี่เห็นไหมครับ
ဝါမြတ်ပြောတာ
มันก็จะไม่แตกง่ายนะครับ
ငါနဲ့ပြောငါ
วิธีการเปลี่ยนนะครับ สายไฟนะครับ ต่อให้ถูกต้องนะครับ
အဲ့တော့စင်မစင်တော့လို့မရအောင်တော့ကလည်းပဲလေ
เห็นไหมครับ สายไฟ เขาจะมี2สีนะครับ ถ้าสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาล เห็นไหมครับ สีน้ำตาลก็ต้องต่อสีน้ำตาลนะครับ ถ้าสีน้ำเงินก็ต้องต่อสีน้ำเงินนะครับ ต่อให้ถูกต้องนะครับ
အခုကဆရာဆင်းလာတယ်
ส่วนสายเขียวนะครับ สายเขียวตัวนี้จะเป็นสายกาวนะครับ สายกาวนี่จะต่อลงเหล็กตรงนี้นะครับ สองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีสายกาวนะครับ เห็นไหมครับ ฝั่งนี้ก็มีสายกาว เราก็ต้องต่อให้ถูกต้องนะครับ เห็นไหมครับ เห็นชัดไหม กล้องมันอาจจะมัวๆหน่อยนะครับ อันนี้พาทำหน้างานเลยนะครับ พาลูกค้าเลยนะครับ ลูกค้านั่งเย็บผ้าอยู่นะครับ นี่ครับ เราทำจริงเลยนะครับ ปฏิบัติจริงเลยนะครับ ทุกอย่างที่ผมลงนี่ก็คือทำงานจากหน้างานเลยนะครับ ไม่มีการมาดัดแปลงคลิปนะครับ ก็คือเอาเรื่องจริงๆนะครับ มาบอกนะครับ วิธีการซื้อสวิตช์เลือกให้ดีนะครับ ถ้าสวิตช์แบบนี้นะครับ ไม่ค่อยทนนะครับ ถ้าจะซื้อให้ซื้อแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ มันจะทนนะครับ เพราะว่าสวิตช์ด้านในเนี่ยเขาจะเป็นเหล็ก เขาจะทนและแข็งแรงกว่านะครับ ถ้าซื้อใน Lazada ก็ต้องดูให้ดีนะครับ ดูรายละเอียดให้ดีนะครับ กับคลิปเกี่ยวกับไอ้สวิตช์ไฟนะครับ เพราะว่าใน Lazada บางทีก็หน้าปกเป็นอีกอย่างหนึ่ง ส่งมาเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ดูรายละเอียดให้ดีนะครับผม เพราะว่าผมก็เคยเจอแล้วเหมือนกัน ซื้อมาแล้วไม่ตรงปกนะครับ ดูรายละเอียดให้ดีนะครับ วิธีการซื้อนะครับ วิธีการต่อสายไฟก็ต้องต่อให้ถูกต้องแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ต่อให้ถูกต้องนะครับน้ำเงินคือน้ำเงินสีน้ำตาลคือน้ำตาล สายสีเขียวคือสายดินนะครับสายกาวนะครับ ต่อให้ถูกต้องนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับวิธีต่อสายไฟ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ฝาตัวนี้คืนฝาตัวนี้เขาก็จะมีเขี้ยวล็อกตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะใส่เข้าไปในร่องตรงนี้นะครับนี่นะครับเห็นไหม เขี้ยวล็อกนี่นะครับใส่เข้าไปนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ เขี้ยวล็อกตรงนี้เลยนะครับใส่เข้าไป แล้วก็ มาขันน็อตด้านข้างนี้นะครับอย่าลืมขันน็อตด้วยนะครับมีน็อตด้านข้างนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ใส่น็อตให้ครบนะครับมีน็อตอยู่ แล้วก็ใส่ให้ถูกต้อง โอเคครับผม เปลี่ยนวิธีเปลี่ยนสวิตช์ปิดเปิดนะครับสวิตช์จักรนะครับง่ายๆด้วยตัวเองนะครับผมวิธีเปลี่ยนก็มีแค่นี้นะครับผมฝากคลิปด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ